หลายๆคนนะครับคงได้ยินข่าวเรื่องการนะครับ ถูกหวยนะครับเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด 16 ใบ 10 ใบนะครับ 18 ใบ แล้วเขาซื้อกันยังไงให้ได้ราคาใบละ 80 บาท คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนนะครับซื้อหวยชุดนะครับในราคาใบละ 80 บาทผ่านแอปกระเป๋าตังกันนะครับ หลังจากเข้าแอปกระเป๋าตังนะครับ ก็ให้ไปเลือกเมนูนะครับ การซื้อหวยของฉันนั่นเอง แล้วก็จากนั้นครับให้เรานะครับกรอกเลขท้ายที่เราต้องการครับ3ตำแหน่งครับ จากนั้นเราก็ทำการเลือกดูครับเบอร์ที่เราต้องการตรงนี้เราเอาเบอร์ 455 นะ ก็กรอก 455 ไป กดค้นหาเลขครับ เราก็จะได้หวยชุดมานะครับ ซึ่งในนี้นะครับตอนนี้ทั้งหมดนะครับมีอยู่ 12 ใบครับ ถ้าคุณเลือกตอนนี้นะครับก็จะได้ชุด 12 ใบในราคา 80 บาทนั่นเอง ซึ่งผมนะครับซื้อชุด 18 ใบเรียบร้อยแล้ว แล้วงวดนี้ล่ะ คุณซื้อเบอร์อะไรแชร์กันเข้ามาดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ถ้าซื้อตอนใกล้ๆจะครบแล้วก็อดนะ